หนุ่มบ่หูจัก มันคือยาว ขุดรูดอยู่แท้นั่นน่ะ ผู้ใดฮู้ว่าเฮ็ดหยังก็บอกหนุ่มแหน่เบิ่งหนุ่มสิถ่ายรูปให้เบิ่งคักๆ พี่น้องมื้อนี้หนุ่มพาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดคือเก่า เฮาก็ได้ดอกหนึง บัดนี้พ่อเห็ดอีหยังบูแบบสีหนุ่มบ่ฮู้จัก มันคือยาว ขุดรูดอยู่แท้นั่นน่ะ ผู้ใดฮู้ว่าเฮ็ดหยังก็บอกหนุ่มแหน่เบิ่งหนุ่มสิถ่ายรูปให้เบิ่งคักๆนี่ ถ้าเบิ่งตอนมันบานบ่เนาะ เอ้า คือแข็งแท้พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเด้อคันผู้ใดว่ามันเป็นเห็ดกินได้หนุ่มบ่ฮู้หนุ่มสิพาพิสูจน์ นี่จ้า ป้าพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นคืนวันเสาร์ ไปเก็บเห็ดน้ำหนุ่ม มาลุ้นนำกันว่าหนุ่มสิได้บ่ ขอบคุณทุกคนที่มาเก็บเห็ดน้ำหนุ่มย่างไปนำกันนี่ล่ะถ้าเข้าดงจนหอดออกดง ตาได้เห็ดดอกหนึ่งจนได้เห็ดพอแกงผุนละป้าพี่น้องป้า มีสองดอกน้อย นี่จ้ะ หนุ่มเห็นเห็ดหยังบูดอกหนึ่ง เอา อันนี้มันเห็ดอีหยัง เห็ดกินบ่ได้พี่น้อง ดอกนี่กำลังเป็นตาแสบพี่น้อง นี่ เห็ดอึดพี่น้องดอกน้อยๆซ้ำนี่ก็เอา นี่ พี่น้องพอให้ละโงกไข่สองไข่ น้อยน้อย
ละโงกเหลืองน้อย
นี่ เบิ้งสิแกะให้เบิ้งนั่นมันเป็นสีเหลืองๆอยู่นั่น แกะเบิ้งจังสิเป็นเห็ดละโงกน่ะได้สามไข่แล้ว บ่ล่ะ ว่าสิได้แต่ละดอกนี่คือยางดนแถพี่น้อง นี่อันนี้ยางดนเติบเบิ้งติล่ะ ความยางดนกับความเห็ด ได้ซ้ำนี่ นุ่มหยกมากกลางเว้นอยู่มาเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งยามกลางเว้น แล้วได้มาแต่กลางคืนมันบ่เห็น นี่ เออเมียนอยู่เฮาบ่มีเวลาเฮาได้มาแต่กลางคืนก็อดสาเบิ่งมืดๆค่ำๆนี่ล่ะ มันมืดก็สร้างนี่พี่น้องหมู่หลายหลายพุ่นอยู่ทางหน้า พุ่นทางหนึ่งพี่ทางหนึ่งมื้อนี้มาสี่ทุกมื้อมา บางมื้อก็มาหามาหก มันมืดอยู่แต่ว่ามันหมู่หลาย ไปอีกเฮา นี่แม่นเฮ็ดอันนั้นพี่น้อง น้ำหมากขาว นี่จ้ะ ให้น้ำหมากขาว หนุ่มกับมักคือกัน น้ำหมากขาวหรือก้อขาว เอาก้อจังไดคือขายาวแท้ นี่ล่ะพี่น้องว่าน้ำหมากขาวกับก้อขาว นี่ให้น้ำหมากแดง อันแบบเดียวกันกับเบิ่งหัน อืมพี่น้อง อิหยังก็สร้างละแต่ว่ามันต้องกินได้ เห็ดดินก็เอาพี่น้องมือนี่เห็ดอึดคัก มาย่างย่างโดนเติบนี่ก็ได้ซ้ำ เห็ดดินเห็ดหยังแกงแกงร่วมกันมันก็แซ่บดอก เห็ดน้ำหมากใหญ่พี่น้อง พอเห็ดละโงก สองดอกพี่น้อง เห็ดละโงกจ้ะ เห็ดละโงกน้อย นั่นดอกหนึ่ง โอ้เห็ดน้ำหมากคืองามแต่พี่น้องโอ้ยมันเอาบ่ได้ เท่า นี่ก็เอาบ่ได้
อือเพิ่นคือได้พ่อแล้วพ่อเมื่อแล้ว
พี่น้องเบิ่งตาเพิ่น
ว่าจะสิเข้าเมื่ออยู่เย็นนี่
มีแต่เห็ดใหญ่ๆเห็ดละโงกก็งามเห็ดไข่
ไปขาย
สิเข้าไปสาดไฟ
ก็ใหญ่ ไฟเหมิดบ่ผู้ใดไข่เห็ดละโงกเพิ่น
เออ
โอ
อืม้
ย
บอกว่ามันบ้านอื่น
ผู้ใด เปิด
สิเข้าเมื่อไปสาดไฟในบ้านนี่
ห้องเพิ่นดอกว่านี่ห้องเจ้าของเนี่ย <laughs> เห็ดน้ำหมากจ้า ได้แต่เห็ดน้ำหมากดอกพี่น้อง นั่นเห็ดบ่ทันมีความเคลื่อนไหวอยู่ ได้ซ้ำนี่ล่ะ เห็ดละโงกจ้า นี่ แม่นบ่ล่ะพี่น้องแกะเบิ่งกันนะ เอ้าเห็ดหยังล่ะ ไอ้หนุ่มสิไปเบิ่งอีกดอก อืม อืม คิดว่าเป็นเห็ดละโงก พี่น้อง แล้วหนุ่มสิพิสูจน์ ฮะเห็ดอีหยัง เนี่ย บ่แม่นซั่นบ่ เอ้า เดี๋ยวสิเก็บไปให้หมู่เพิ่นเบิ่ง จักแม่นเห็ดอีหยัง บ่แม่นบ่ เนี่ย เดี๋ยวสิเก็บไปให้หมู่เพิ่นเบิ่ง เห็ดน้ำหมากพี่น้อง นี่เห็ดขี้ไก่เดือน บ่ได้เอา น้องไข่เห็ดหยังอีกบุ โอ้ยเห็ดแบบเบิ่งหันล่ะ เห็ดแบบเบิ่งหันน่ะ บ่ฮู้ ป้าพี่น้องหนุ่มสิพาเมื่อมื้อนี่บ่ได้เห็ด มาเบิ่งแนวหนุ่มได้เด้อ ได้เห็ดถ่าน สามดอก เห็ดน้ำหมากเห็ดกอ ไข่เห็ดละโงกสามสี่ดอก คลิปหน้า หนุ่มสิพามาใหม่ คลิปนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณที่มาเก็บเห็ดนำหนุ่มบ๊ายบายจ้า